รัฐบาลนะคะมีการลงมติเป็นเอกฉันท์แล้วก็สรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้สดๆร้อนๆเลยข่าวที่ออกนะคะ ก็คือตั้งแต่ ภาคฤดูใบไม้ร่วงเป็นต้นไปนะคะของปีนี้ โรงเรียนชั้นประถมทุกแห่ง ทั่วประเทศสวีเดนนะคะ เด็กๆห้ามใช้โทรศัพท์มือถือภายในโรงเรียน ตั้งแต่เช้าจนเลิกเรียนนะคะ โดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ให้เหตุผลว่าเด็กๆจะได้มีสมาธิมากขึ้น แล้วก็มีกิจกรรม ร่วมเล่นกับเพื่อนร่วมชั้นนะคะ ภายในโรงเรียนมากขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นการหลีกเลี่ยงใช้โซเชียลระหว่างอยู่ภายในโรงเรียนนะคะ เพื่อไม่ก่อให้เกิดการถ่ายภาพหรือบูลลี่กันนะคะ แล้วก็เสพในสิ่งที่ไม่ควรจะเสพจากสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะ TikTok YouTube หรือ Instagram นะคะ Facebook นู่นนี่นั่น คือเขา อยากให้เด็กๆมีสมาธิแล้วก็มีกิจกรรม แบบธรรมดาปกติทั่วไปนะคะ ร่วมเล่นกับเพื่อนก็คือไม่ว่าจะเล่นฟุตบอล นู่นนี่นั่นนะคะ เขาอยากจะเปลี่ยน mindset ของเด็กๆให้มาดำเนินชีวิต ปลอดแบบว่าโซเชียลมีเดีย ตรงนี้นะคะ กว่า 80%เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ตอนก่อนที่กฎหมายจะออกนะคะ กว่า 80%เนี่ยโรงเรียน ชั้นประถมนะคะ ทั่วประเทศสวีเดนมีการเริ่มใช้มาตรการนี้ แต่ว่าขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะคะ แล้วก็กฎระเบียบของ โรงเรียนนั้นๆ ซึ่งน้ำรินนะคะ โรงเรียนเป็นกึ่งรัฐบาลกึ่งเอกชน ซึ่งก็ได้ทำกฎระเบียบนี้เหมือนกันค่ะ หลายปีแล้วด้วยสำหรับนิวถือว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก เพราะว่าเราก็ใช้กฎแบบนี้ ลูกนิวก็ชินกับกฎแบบนี้นะคะ ก็คือพอเวลาไปเรียนอ่ะเขาก็จะมีตะกร้านะคะ เหมือนกระเช้าอ่ะ กระเช้านะคะ ให้เด็กทุกคนนะคะนำโทรศัพท์ไปใส่รวบรวมไว้ในนั้น แต่ว่าทางโรงเรียนของที่น้ำรินไปเรียนนะคะ อาจารย์ใหญ่เนี่ยเขาจะมีนโยบายแบบยืดหยุ่น ถ้าเกิดมีอะไรฉุกเฉิน หรือจะต้องมีนัดกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ปกครองจะไปหาหมอฟันจะไปธุระนู่นนี่นั่น สามารถพกโทรศัพท์แต่ต้องแจ้งให้กับครูประจำชั้นวิชานั้นทราบนะคะว่าเราได้รับอนุญาต คือเหมือนให้ทางผู้ปกครองนะคะ ส่งอีเมลไป หรือไม่ก็เขียนหรือส่งข้อความไปยังอาจารย์ประจำชั้นนะคะ เพื่อให้รับทราบว่าอันนี้คือคำร้องขอจากผู้ปกครอง มีเหมือนแบบยืนยันให้ทางอาจารย์ประจำชั้น อาจารย์ประจำวิชารับทราบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางโรงเรียนที่น้ำรินไปเรียนจะมีการยืดหยุ่น สามารถนำโทรศัพท์มาใช้ได้เมื่อความจำเป็นนะคะ แต่ส่วนมากเนี่ยโทรศัพท์จะต้องอยู่ในจุดที่ อาจารย์จะทำหน้าที่ดูแลค่ะ จะไม่สามารถนำออกมาแบบเล่นระหว่างพักกลางวันได้นะคะ หรือว่าพักระหว่างวิชาเนาะ ตรงนี้ห้าม ถ้าเกิดว่ามีการลักลอบนะคะ อันนี้คือนโยบายกฎระเบียบของโรงเรียนที่นักเรียนเรียนอยู่นะคะ ถ้ามีการแอบนำโทรศัพท์มาใช้หรือว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปให้อาจารย์นะคะ แบบลักไก่เงี้ยก็จะมีการแจ้งเตือนแล้วก็โทรไปยังผู้ปกครอง เหมือนโดนคาดโทษนะประมาณนั้นเนาะ ซึ่งสำหรับผู้ปกครองคนอื่นนะคะ มีความคิดเห็นยังไงกับกฎหมายนี้นะคะ ตอนนี้เขาเริ่มมาใช้จริงจังแล้วตอนนั้นก่อนหน้านี้เป็นการแบบว่าแจ้ง ไปยังผู้ปกครองแล้วก็ทางอาจารย์ของโรงเรียนชั้นประถมนะคะ ทั่วไปขอความร่วมมือ แต่ตอนนี้เขาเริ่มมาใช้กฎหมายแบบจริงจัง คือออกเป็นกฎหมายแบบแห่งชาตินะคะ <laughs> ว่าห้ามใช้โทรศัพท์ ช่วงภาค ฤดูใบไม้ร่วงก็คือประมาณเดือนสิงหาถ้าจำไม่ผิดนะคะ ผ่านจากช่วงฤดูร้อนเนี่ยก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็เข้าสู่ฤดูหนาว ตรงนี้แหละก็ประมาณเดือนสิงหาถ้านิวนับไม่ผิดนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงเนาะเนี่ยจะจริงจังใช้กฎหมายแบบจริงจัง แล้วก็มาตรการโทษยังไงเราก็มาดูกันเนาะอาจจะมีรายละเอียดมากกว่านั้น แล้วผู้ปกครองนะคะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ถ้าเกิดลูกเรานะคะไปเรียนแล้วไม่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือได้ตลอด ช่วงเวลาที่ไปเรียนอ่ะ จะมีผลดีหรือผลเสียยังไง ลองคอมเมนต์มาแบ่งปันมุมมองความคิดเห็นนะคะ นิวก็อยากทราบว่าสำหรับเพื่อนๆมีมุมมองยังไงสำหรับที่แบบเรามีลูกแล้วเราก็ให้ลูกไปโรงเรียนแล้วก็มีโทรศัพท์ให้ลูกไปเนาะแต่สำหรับนิวนิวคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะว่านิวก็ชินกับตรงนี้มาแล้วก็ทำ รูปแบบนี้นะคะ ซึ่งลูกสาวนิวก็ชินกับกฎระเบียบนี้มาหลายปีมากโห 4-5 ปีนะถ้าว่าไป เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรกับนิวนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีกรณีฉุกเฉินเนี่ยเราก็สามารถส่งอีเมลแจ้งไปยังอาจารย์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการยืดหยุ่นเป็นการตกลงภายในโรงเรียนค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับนิวไม่มีปัญหาอะไรค่ะ และ ผู้ปกครองท่านอื่นนะคะ มีความคิดยังไงก็ลอง คอมเมนต์กันเข้ามานะคะสำหรับคลิปนี้นิวก็ขอแบ่งปันเอาไว้นะเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนรายละเอียด ใต้คลิปค่ะ มีข้อมูลลองกดเข้าไปอ่านดูนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ